เฮียโฉ ทำรวย
สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับเฮียโฉอีกเช่นเคยนะฮะ กับเกมที่มีชื่อว่า Crypto Gold ปะโอ้โห ผมรีบกดเกินไป โอเค มาที่ตารางการจ่ายกันนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปแบบ รวดเร็วกันเลยนะ ปึ๊บปึ๊บ feature การหมุนฟรีนะฮะ อืม อย่างที่ทุกคนรู้อยู่แล้วนะ ถ้าติดตาม ก็ จริงๆรูปเกมมันก็จะคล้ายๆกันนะฮะ อืม มี free spin อืม scatter อะไรพวกนี้เดี๋ยวเรามาเริ่ม bet กันที่อ่า สิบก่อนชิมลางนะฮะ ยังไม่รู้ว่าเกมนี้มันจะออกยังไง เรามาได้ทุนที่ห้าร้อยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า เกมนี้จะไปได้ เยอะแค่ไหนนะ เออ โอ้โห ยังเงียบอยู่เลยนะผู้ชม เกม crypto นะ เฮ้ย เมื่อกี้โผล่มาสามนะ เออ ชึบ อืม อุ้ย อะไรเนี่ย ยกแผงนะท่านผู้ชม หายไปครึ่งนึงเลยอะ อ๋อ ลูกเกมเกมนี้นะ มันจะเป็นอย่างเงี้ยท่านผู้ชม ช่วงแรก ช่วงแรกไม่ไม่แตกหรอก เออ เนี่ย เดี๋ยวพอเริ่มแบบเล่นไปสักระยะ มันจะเริ่มเป็นอย่างเงี้ย มันจะเริ่มแตก เริ่มเรื่อยๆฮะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นแล้วนะ ช่วงแรกๆอย่าไปลงทุนเยอะ เบ็ดน้อยๆไว้ก่อนเลย อืม น่าจะเป็นสไตล์การ การแตกของเกมนี้นะ รางวัลใหญ่และ super mega นะ ป๊าบหนึ่งแปด หนึ่งศูนย์นะฮะ รางวัลใหญ่ super mega เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อแป๊บๆนะฮะ จากเงินทุนของของผมนะฮะ มาไกลนะตอนนี้ สองพันแล้วนะฮะ อืมโอเคโอ้โห หายไปครึ่งแผงแล้วฮะ เยอะนะ เกมนี้เขาแจกเยอะนะ crypto นะท่านผู้ชม ลองไปเล่นกันดูนะ อืม ลิงก์ข้างล่างได้เลย รางวัลก้อนโตนะแป๊บๆแตกแล้วไม่กะก็มานะ เออเหมือนช่วงแรกเนาะช่วงแรกก็ยังแบบใจหวั่นๆอยู่เลยไอ้เหี้ยแม่งเกมนี้มัน ทำไมมันเงียบๆวะอะไรเงี้ย เออพอเล่นไปสักพักหนึ่งเว้ย เริ่มมาค่อยๆทยอยมาทยอยมา เนี่ยฮะรางวัลใหญ่แบบ แตกมาแบบต่อเนื่องเลยฮะ super mega อือหืออือหือดูดิท่านผู้ชม หนึ่งสามเก้าแปดนะ อือหือ คุ้มนะฮะ อืม ไปเรื่อยๆโอ้โหโผล่มา เอ้ย เออว่ะแม่ง ยังไม่ได้ free spin เลยนี่หว่า ต้องมีอ่ะต้องมีอ่ะเกมนี้ต้องมี free spin สักเกม ปั๊บโอเค เออ ชึบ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  โอ้โห อือหือ อือหือโอเคเข้านะ โอ้นี่แหละนี่แหละอือหือ อือหือ ยกแผงนะฮะ ไปกันต่อนะ ชึบ โอ้โห โอ้โหถ้าไอ้เหรียญเฮียนี่แบบคือแบบ ไล่ขึ้นเรื่อยๆนะได้เยอะมาก รางวัลก้อนโตนะครับ รางวัลเมกะก็มานะ super mega ไปเลยนะ โอ้โห หนึ่งหก แปดห้านะ เยอะนะ อืม เปิดไปกันต่อนะ ปึ๊บ หมดนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผม สักเกมก่อนจะไปแล้วเดี๋ยว ปึ๊บ จัดไปสักเป็ดหนึ่งร้อยไปเลย ไม่แตกว่ะ ชิบ อืมเนี่ย เมื่อกี้ขนาดขนาด bet สิบนะฮะท่านผู้ชม bet สิบนะ เออยังมาเยอะขนาดเนี้ยเนี่ยผม bet ร้อยอะ จะมาเยอะขนาดไหนนะมาดูกันรางวัลก้อนโตนะโอ้โหสองพันนะ สามพันนะ โอ้โหรางวัลเมกะนะ ไปฮะสี่พันฮะ รางวัล super mega นะห้าพันนะ จะไปอยู่ที่ไหนหกพันนะ เจ็ดพันนะฮะ ไปเรื่อยฮะแปดพันนะ โอ้โหโอ้โหหมื่นหมื่นหมื่นแปดนะท่านผู้ชม เออหมื่นแปดเก้าสี่ห้านะ อืม นะฮะเดี๋ยว ปั่นออโต้นี้หมดก็น่าจะพอแล้วละฮะ ผมก็น่าจะกินอิ่มละ ได้เยอะมา พอสมควร โอเคฮะแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ